สวัสดีนะคะทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BlackVirus ยี่สิบสอง นะคะวู้ฮู้ วันนี้นะคะแบงค์จะพาทุกคนไปชมกับชุดของ Sixth Guardian Health กัน และในซีซั่นนี้นะคะก็จะเป็นชุดของ Twitch ยังไงล่ะทุกคน เป็นผู้ใช้โดรนแบงค์ก็ต้องขอขอบคุณ Ubisoft นะคะที่ให้สิทธิ์ในการเข้าถึงเกมนี้แล้วก็เนื้อหาดีด้วย ซึ่งแบงค์นะคะก็ได้ร่วมมือกับทาง Ubisoft ในการผลิตเนื้อหานี้ค่ะปะเราไปดูเนื้อหาข้างในชุดการกุศลนี้เลยดีกว่านะคะ มาเริ่มต้นจากหน้าหลักนะคะ เวลาเข้านะคะ ก็เข้าจากข้างล่างซ้ายมือนะคะ จะเป็นรูป Sixth Guardian แบบนี้นะคะ มันจะเป็นโฆษณาเลื่อนไปเรื่อยๆ ก็จิ้มเข้าไปเลย อย่างนั้น จากนั้นนะคะก็จะเห็น bundle เอส จี นะคะของ Twitch เอส จี ก็ย่อมาจาก Sixth Guardian เรากดดูรายละเอียดนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีทั้งหมวกมีทั้งเครื่องแบบ มีทั้งพื้นหลังการ์ดนะคะ แล้วก็เครื่องรางทั่วไป อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าข้างในจะเป็นยังไง อ่ากดปิดไปก่อน หลังจากนั้นเราก็กดนะคะสวมใส่กับทุกคน ซึ่งของแบงค์มีแล้วกดยืนยันอุปกรณ์มาดูของใน bundle กันดีกว่านะมันก็จะมีพวกนี้นะคะขึ้นมา แต่รายละเอียดข้างในนะคะ เราไปดูใกล้ๆกันดีกว่าพี่จ๊ะอันนี้ก็จะเป็นหมวกนะคะของ Twitch ค่ะ จะสีออกเหลือบๆนะคะ สีชมพูชมพูหน่อยนะคะ เพราะว่านางเป็นผู้หญิงนะทุกคน ดูริมฝีปากที่นุ่มนวลอันนั้นสิ เฮ้ยเดี๋ยวนะแบงค์เพิ่งเห็นว่าตาเป็นสีออกเขียวๆเหรอ เฮ้ย มันมีความแบบว่าสะดวกดีเนาะ เจาะรูแบบว่าเอาไว้ให้กินข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมระหว่างภารกิจอะไรแบบนี้ เออ เราไปดูที่ท่านเครื่องแบบกันดีกว่านะคะ ยูนิฟอร์มด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นยูนิฟอร์มที่ค่อนข้างเป็นทางการหน่อยนะคะ เหลือบขาวๆ ถ้าไปยืนตรงพื้นผนังที่เป็นขาวๆนี่ก็กลืนสีไปอยู่นะคะ อันนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่แต่อย่าไปยืนพื้นดำเชียวนะทุกคนมันเด่นมาก มันเด่นมากนะบอกเลย เฮ้เห็นข้างหลังไปทุกคนโดรนสีม่วง <laughs> มีความเก็บโดรนไว้ข้างหลังด้วยเนาะ สะดวกดีแท้นะคะ เก็บแล้วก็หนึบไว้ข้างหลังอะไรอย่างงี้นะ สงสัยใช้แบบแม่เหล็กอะไรเงี้ยจะหยิบมาแล้วก็ป๊อกข้างหลังเอออะไรอย่างงี้ ไม่ใช่แล้วนะ ชุดก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีระเบิดด้วยนะทุกคน ซี โฟร์ เห็นปะอันเล็กๆอยู่นิดนึงปะเราไปดูกันต่อดีกว่านะคะ นี่ก็จะเป็นพื้นหลังการ์ดนะทุกคน พื้นหลังนะทำไมเราต้องกระดกริ้นด้วยนะ <laughs> พื้นหลังก็จะเป็นเหมือนลายนิ้วมือนะคะ เป็น fingerprint นะคะอ่าแปะบนกับแปะล่างนะ น่าจะเป็นนิ้วโป้งของใครสักคนเนี่ยแหละค่ะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องรางนะคะ หรือว่าที่เรียกว่า charm อ่า charm ไม่ใช่จานนะคะ Sixth Guardian สวยๆแบบนี้มาเลยนะคะ แอบเหมือนบัสกินโรบินอยู่เหมือนกันนะ <laughs> นี่แบงค์นึกถึงแต่ของกินอีกแล้วเหรอ ข้างหลังก็จะเป็นตะขอเกี่ยวนะคะ แล้วก็พื้นหลังก็จะเป็นโล่งๆเลย ให้ความแบบว่าคลาสสิก คือคือ <laughs> จะขยับทำไมก็ไม่รู้นะ ทาง Rainbow Six นะคะ ได้เป็น partner กับองค์กรที่ให้ทุนสนับสนุนวิจัยมะเร็งที่ชื่อว่า World Wide Cancer Research นะคะ ใครที่ซื้อชุด Sixth Guardian Health นะคะ รายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมอบให้กับองค์กรนี้ไปทำประโยชน์เพื่อมนุษยชาติกันเลยค่ะ โดยจะวางจำหน่ายนะคะ ตั้งแต่วันที่ แปด กันยายน จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ เลยค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง BlackVirus ยี่สิบสอง นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้ววันนี้แบงก์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะ